สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ ไม่ได้ทำคลิปมา 2-3 วันแล้วนะ ก็เมื่อวานนี้ก็เอา ร็อกกี้เรานะครับ เอาไปจอดไว้นะ จอดไว้ไหน เดี๋ยวเรามาคอยดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อยู่บนรถกระบะนะครับ อยู่บน Mighty X เรา ก็ถ้าใคร ติดตามทีมงานโทรหนึ่งนะครับ ก็จะรู้ว่าสี่แยกไฟแดงตรงนี้คือตรงไหน นะ แล้วก็เส้นทางตรงนี้ไปไหนนะครับ พี่ๆน้องๆทุกคนก็น่าจะรู้ดี นะ ผมจะพาไปอะไรไปทำอะไรเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าครับ มุ่งหน้าใกล้จะถึงแล้วครับ น่าจะอีกประมาณสัก ไม่ถึง 20 นาทีก็ถึงนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะ ใครจำได้มั่งครับ ถนนเส้นนี้ไปไหนเนี่ย มีใครรู้ไหม ป้ายเบลเลอร์เลยไม่รู้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเนาะ <laughs> นี่ครับ จะเจอใครไหมระหว่างทาง เดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยกันครับ ว่าจะไปไหนกัน มาดูกันมาดูกันจะไปไหน ไหนจวดเราจะไปไหนเนี่ย เมื่อเช้านี้มีคนแอบทำคลิปสายจวดด้วยนะพี่น้องนะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บค่าลิขสิทธิ์หน่อยนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ หลายๆคันก็ลงงานกันจะหมดแล้วนะครับ เราจะเดินทางไปกัน อันนี้ก็ ใกล้จะถึงบ้านนี่ครับ ทางเลี้ยวเข้าบ้านเสียสุนทุนเยอะนะพี่น้องนี่นะ สีตะคองซิตี้นะครับ นี่ อันนี้ก็ เฉลยนะ มีคำใบ้ออกมาหน่อยนะ มีคำใบ้ออกมาหน่อยแล้วว่าเราจะไปไหนนะ อันนี้ก็เลยมา เลยเจ้าของกิจการทุนเยอะมานะครับ <laughs> วันนี้เห็นเสียต้าลงคลิปนะครับ เสียต้านี่เลิกขับ6ล้อแล้วด้วย ไม่รู้ว่าจะซื้อเองหรือเปล่า หรือจะไปลงทุนอย่างอื่นหรือเปล่านะพี่น้องนะ พี่ตะ6ล้อซิ่งนะครับสวัสดีครับอยู่กับผมพี่ตะ6ล้อซิ่งนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ไม่ใช่พี่ตา6ล้อซิ่งแล้วนะ พี่ตะ สายคลิปนะครับทำคลิปอย่างเดียว ขับปิกอัพ หาเลาะทำคลิปอย่างเดียวนะ เสียตะ อันนี้ก็สี่แยกบ้านจานโอนะครับ สี่แยกภาชีนะครับบ้านอาจารย์โอนะ ก็เลี้ยวซ้ายไปครับเลี้ยวซ้ายไป แต่ว่า โอไม่นี่กับทอทงฮานามินี่รู้สึกว่าจะไปวิ่งงานกับ ชายใหญ่นะ นี่ครับเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้ครับบ้านจานโอ ไม่อย่างเดียว ตอนนี้ก็ถึงโคกยางนะครับ ถึงโคกยางแล้วนะพี่น้องนะวาสนาเชียงกงนะครับ นี่ครับลงเนินนี้ไปก็จะเป็น โคกยางซิตี้นะครับ หรือโอ ช่างบ๊อบนะครับช่างบ๊อบ โอ้น้ำยังเต็มทุ่งอยู่เลยครับ เฉลยนะครับเฉลย เราจะไป บ้านคุณตาแพงกันนะครับ วันนี้เราจะไปบ้านคุณตาแพงนะครับหลังจากที่เมื่อวานก็มาบ้านคุณตาแพงแล้วนะ มาหายายด้วงนะครับ ยายด้วงกับตาแพงน่าจะอยู่กันสองตายายนะวันนี้ ไม่น่าจะไปไหนหรอก แต่ลองออกจากบ้านดูเดี๋ยวจะไปขโมยของนะ <laughs> เดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านตาแพงครับผม นะครับตอนนี้ก็ ถึง สี่แยกไฟแดงนะครับสี่แยกไฟแดง เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยว ซ้ายนะพี่น้องนะเลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอ้าวไม่ใช่นี่ว่าไฟเขียวฝั่งนู้นก่อนแล้ว ใครจำได้มั่งยกมือขึ้น มีใครจำได้มั่งยกมือขึ้นสิ ว่าตรงนี้มันตรงไหน
คุณในป้ายมัน
<laughs> ป้ายเบลอ
แขนบวมบ่
ไอ้เขียวแล้วไปเลยพี่น้องไปเลย นะครับ นี่ครับ ไปตรงนี้นะใครคุ้นหูคุ้นตาบ้าง ใครคุ้นหูคุ้นตาบ้าง นะ ใครจำได้ เอาละครับถึงแล้วครับถึงแล้ว นี่ถึงแล้วนะพี่น้องนะใครจำกันได้มั่งครับ สวนยางตรงนี้
เฮ็ดถนนใหม่บ่ กว้างกว่าเก่า
เฮ็ดตะโดนแล้ว
แม่น
เฮ็ดช่วงที่ตั้งแต่พวกเขาแลนดิน นี่ครับ ใครจำได้เอ่ย มาแล้วถึงแล้ว แวะเอาข้าวสารมาให้ยายด้วงครับ แวะเอาข้าวสารข้าวเหนียวมาให้ยายด้วงก่อนนะ ค่อยจะเดินทางต่อนะครับ แต่สำหรับ ใครที่คิดถึงเจ้าอินดี้นะครับ ต่อไปนี้ก็จะได้เจอกันตลอดแล้วนะ กับเจ้าอินดี้เรานะครับแต่ว่า จะให้เล็กสจวตขับรอก่อนนะครับ ก็ถึงผมไม่ได้มาขับก็อย่าเสียทิ้งกันไปไหนนะพี่น้องนะ นี่ครับ นั่นไงอินดี้เราก็จอดอยู่นี่แหละจอดคู่กับน้องพรนี่แหละครับ น้องพรกินนารีนะ น่าจะไม่มีใครอยู่บ้านหรอกเราชอบแอบมาตอนไม่มีใครอยู่บ้านโอ้ยแตกซะนอกกระจก เอาลงนะเว้ยเอาลง นี่นะตรง
เด้
น่าจะไม่มีใครอยู่บ้านหรือเปล่า โอ้อยู่ครับมีคนอยู่มีไอ้หยองไอ้หยองหยองมันเดินมาแล้ว หยองไอ้หยอง
ต้องไปเอาข้อสอบ
ชุบ หยองหยองหยองนี่ครับมีคนมาต้อนรับเราแล้ว หยอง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  วันนี้ก็เงียบเงียบครับ ใครผู้อุ่นมาแล้ว เอาข้าวเหนียวมาให้ บอ นี่ครับจอดอยู่นี่ครับ เมื่อวานนี้ ผมเอามา จอดไว้นี่แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวให้เจ้าเล็กซ์จวดมาเอาไปวิ่งงานครับ วิ่งรอผมนะ เดี๋ยวผมก็ จะทำคลิปที่กรุงเทพให้ดูก่อนนะครับ พักสักพักหนึ่งก่อนนะ นี่ครับ นี่ ตาแตกพี่น้อง นี่ ชนครับผมนี่แหละชนเอง ดูได้ปัดแผลเห็นไหม นี่ทุกอย่าง ต้องมีประวัตินะครับ ดูนี่ โค้งงอ โค้งงอหมดเลยหักข้างล่าง <laughs> ก็ชนกำแพงชนรั้วครับนี่เสารั้วครับ รูข้างในไฟตัวนี้เด้งออกมาเลยแล้วก็มันก็ไม่ได้โอ้เมื่อวาน ขับมานี่จนตัวนี้ ปิวหลุดเลยเหรอเนี่ย <laughs> จนสติกเกอร์ร่อนเลยเป็นไง ขับมาเมื่อวาน นี่ครับเดี๋ยวต้องรอจานออสกลับมานะครับ นี่ก็จอดไว้นี่ก่อน ไม่รู้จะสตาร์ทติดหรือเปล่าฮะถ้าไม่ติดก็พ่วงเอานะครับ พ่วงเอา รถดำสวยๆจารัดนี่ เดี๋ยวผมว่าจะเอาหมวกครับเดี๋ยวผมจะเอาหมวก ก่อน สติกเกอร์ก็มีนะครับสติกเกอร์ก็อยู่นี่นะ สติกเกอร์ อินดี้เรา นี่ครับชุดเครื่องเสียง อยู่นี่ ตู้ใหญ่ก็อยู่นี่ครับนี่ ให้พี่ๆน้องๆได้ดูนะครับนี่ เครื่องเสียงเจ้าอินดี้ครับ นี่แหละ ก็ ประหยัดพื้นที่ในการใช้สอยครับ นี่แหละพี่น้องเอ้ย กระหึ่มครับกระหึ่ม บอกได้เลยว่ากระหึ่มจริงๆนะ นี่ครับ ก็ดูปีแล้วกันนะ ยังไม่ได้รีวิวให้ใครดูนะ นี่ ปี2ตัวเลยเห็นไหม นี่ power ตัวที่ใส่ใหม่ครับนี่อยู่นี่ครับ power ใส่ใหม่ตัวนี้ power เสียงกลางนะ เดี๋ยวเอาหมวกก่อนต้องใช้หมวก ไปเที่ยวนี่มีหมวกรถดำสวยๆจารัดด้วยเห็นไหม กิ๊กกิ๊กของเขามา นี่ว่าจะเอาอะไรอีกนะบนรถ ว่าจะเอาอะไรอีกนะบนรถ ครับ พี่น้องนะครับ นี่ครับนี่น้องพร น้องพรพันไร่ <laughs> น้องพรพันไร่ครับ <laughs> ทำไงจะถึงพันไร่ เดี๋ยวทำอะไรให้น้องพรสักอย่างหนึ่งก่อนนะ นี่ครับเขาอยู่กันตรงนี้ใช่ไหม สาวนุ่น ช่างในดีเซนนะครับดัมซิ่งดินด่วน แล้วก็นี่อะไรนะญี่ปุ่นนี่เราอยู่ตรงนี้ นี่แปะตรงนี้เลยแอบแปะครับแอบแปะ แอบแปะไว้เลยพี่น้อง กินดีสายจวดเป็นไง <laughs> แอบแปะให้น้องพรนะครับ เดี๋ยวเจ้าแก่มาเจออ้าว มีสติกเกอร์ล็อกกี้ด้วยนี่ โอ้นี่ เจอแล้ว เสร็จแน่เสร็จแน่ไอตัวนี้ โอ้ตัวนี้มันใหญ่เกินแตก ไม่ดีกว่าหนัก หนักต้องหาตัวเล็กใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ราวไฟหลังคาใหม่นะครับผมจะเอา ตัวนี้ขึ้นไปใส่นะ นี่แหละ ผมเล็งไว้แล้ว นี่ น่าจะเอาตัวนี้ครับ ขึ้นไปติดตั้งราวไฟ ของอินดี้นะครับเปลี่ยนเป็นสแตนเลสดีกว่า นี่นะ เก็บมากิ๊กกิ๊กครับช่วงนี้จะมากิ๊กอย่างเดียวนะ อันนี้ก็ นี่ครับ เดี๋ยวต้อง ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเทข้าว ให้ยายด้วงก่อน นะพี่น้องนะ นี่ครับเอาข้าวเหนียวมาให้ยายด้วงด้วยครับ นี่ครับตัวนี้เพราะว่า มีแต่ข้าวเจ้านะครับอยู่ที่นี่ยังไม่มีข้าวเหนียวไม่ได้ทำข้าวเหนียว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไปจะโดนละที